อ้าวหน้าหกนี่ไม่ใช่หน้าห้า หน้าหกการสร้าง รูปสามเหลี่ยมจากด้านต่างๆตัวอย่างที่หกบอกว่าจงสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า เอ บี ซี ให้ด้านแต่ละด้าน ยาว A หน่วยเมื่อกำหนด A แทนความยาวของส่วนของเส้นตรงดังรูปอ่ะไปดู อ่ะมาแล้วเราต้องสร้างรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ให้มีความยาวด้านละ A A A เท่ากันหมดเลย เริ่มแรกเลยลาก ลากเส้นตรงขึ้นมาหนึ่งเส้น ให้มีขนาดที่ขออภัยเอาแล้วงานเข้าแล้ว ให้มีขนาดที่ยาวกว่าส่วนของเส้นตรง A ต่อมานะ กำหนดจุด A ขึ้นมาหนึ่งจุด เนี่ยข้อเสียของมัน เดี๋ยวอ่ะไปอีก อ่ะสร้างจุด A ขึ้นมา เอาวงเวียนค่ะ กลางวงเวียนให้มีขนาดเท่ากับส่วนของเส้นตรง A จากนั้นให้เอาเข็มของวงเวียนไปจุดที่จุด A แล้ววาดส่วนโค้งให้ไปทางด้านหลังของ A เลย แบบนี้ เราจะได้หน้าตาแบบนี้แล้วเราก็จะได้จุดตัด B จากนั้นให้นักเรียนใช้วงเวียนขนาดเท่าเดิมกับ ส่วนของเส้นตรง A แล้วเอาไปจุดที่จุด B แล้วให้นักเรียนวาดส่วนโค้ง ตรงนี้ จะทำให้นักเรียนเนี่ยได้จุด C พอนักเรียนได้ทั้งสามจุดแล้วนักเรียนก็ ลากเส้น ทั้งสามด้าน ก็จะทำให้เราได้สามเหลี่ยม เอ บี ซี ที่เท่ากันทุกด้าน เนาะ อ่ะต่อมา ตัวอย่างที่เจ็ด ให้นักเรียน สร้างรูปสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ ให้มีขนาดเท่ากับรูปสามเหลี่ยม เอ็กซ์ วาย แซด ที่กำหนดให้ เนาะคราวนี้ โจทย์ที่ครูวาดไว้ มันจะตรงข้ามกับของนักเรียน ของครูเป็น x z y แต่ของนักเรียนเป็น x y z เหมือนเดิมเลยค่ะ นักเรียนเริ่มจากสร้าง เส้นตรงขึ้นมาหนึ่งเส้นให้มีขนาดที่มันทำไม ยาวกว่าฐานของรูปสามเหลี่ยม เสร็จแล้วเขาให้สร้างรูป อะไรนะ พี คิว อาร์ ใช่ไหม เราก็จะได้จุด P อ่ะ วงเวียนขึ้นมาเลยค่ะ วงเวียนขึ้นมาปุ๊บให้นักเรียนกางวงเวียนให้มีขนาดเท่ากับฐานของรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้ กางได้เท่ายังคะ ถ้านักเรียนกางเท่าแล้ว ให้นักเรียนเอาเข็มของวงเวียนไปจุดที่จุด P แล้ววาดส่วนโค้ง แบบนี้ ได้หน้าตาแบบนี้ ได้จุด Q ต่อมาค่ะนักเรียน ด้านนี้ดูวงเวียนครูก่อนนะ ดูวงเวียนครูก่อนนะ ครูจะเอาด้านนี้ก่อน ด้านของครูเนี่ยเป็น Y Z ของนักเรียนเป็นอะไร เป็น Z Y ใช่ป่ะ อ่ะ ด้านนี้ กางให้มีขนาดเท่ากับด้านนี้ เอาเข็มไปจุดที่จุด Q แล้ววาดส่วนโค้ง ได้หน้าตาแบบนี้ ทันไหม ทันไหม ต่อมากางวงเวียนให้มีขนาดเท่ากับ ของครูเป็น x y ของนักเรียนน่าจะเป็น x z ใช่ไหม อ่า ด้านนี้ค่ะ ได้ยัง ต่อมาเอาเข็มไปจุดที่จุด P แล้ววาดส่วนโค้งตัดกันได้จุดตัด อ่า ขั้นตอนสุดท้ายทำยังไง ลากเส้น เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมที่หน้าตาเหมือนกับต้นฉบับเลย เรียบร้อย เดี๋ยวสอนเขียนวิธีการสร้างทีหลัง สร้างก่อน จำด้วยนะว่าครูสอนสร้างยังไง เดี๋ยวช่วยกันตอบวิธีการสร้างด้วย และอีกหนึ่งข้อ เป็นการสร้างมุม การสร้างมุมค่ะ ตัวอย่างที่แปด จงสร้างมุม เอ บี ซี ให้มีขนาดเท่ากับ เอ็ม โอ เอ็น อ้าวดู ปึ๊บ มาแล้ว วงเวียนมาเลยค่ะ กลางวงเวียนพอประมาณ เข้าใจคำว่าพอประมาณไหม เข้าใจคำว่าพอพอประมาณไหม หรือถ้าใครอยากวัด เรียนจิ้มไปที่จุด O แล้วอย่าให้เกินจุด M กับจุด N เนี่ยเขาเรียกว่ากลางวงเวียนพอประมาณ กลางวงเวียนพอประมาณ วาดส่วนโค้งตัดแขน M กับ N แบบนี้ค่ะ ยังยัง ชึบ อ่ะ หน้าตาแบบนี้ค่ะ ได้ยัง เฮ้ย ลืม ลืม ลืมให้สร้างเส้นตรงก่อน ตัดไปแล้วใช่ไหม วงเวียนห้ามขยับนะ เอาวางวงเวียนลง เก็บวงเวียนไป สร้างอันนี้ก่อน นักเรียนเอาไม้บรรทัดทาบเลย ไม้บรรทัดวางแบบนี้เลยค่ะ ไม้บรรทัดวางแบบนี้เลย
ครูไม้บรรทัดคู่ชีวิตมากเลยอะ
อะไรนะ
ไม้บรรทัดคู่ชีวิตมากเลย
ไม้บรรทัดใคร
ของครูอะ
เสร็จแล้วนักเรียนก็วาดเส้นตามเลยจ้ะ แบบนี้เลยจ้ะ ได้ยัง ได้ยัง ไม่จำเป็นค่ะ ยาวกว่าก็ได้ สั้นกว่าก็ได้ เสร็จแล้วเนาะ เขาให้เราสร้างรูปสาม มุมอะไรนะคะ เขาให้เราสร้างมุมอะไรนะลูก เอ บี ซี เหรอ ไม่ เอ บี ซี เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจุด B ค่ะ นักเรียนวาดส่วนโค้งแล้วใช่ไหมลูก ถ้าวาดส่วนโค้งแล้ว ถ้านักเรียนวาดส่วนโค้งแล้ว ให้นักเรียนเอาส่วนโค้งและขนาดวงเวียนเท่าเดิมนะ หรือถ้าใครไม่รู้นักเรียนทำแบบนี้ เอาวงเวียนมาจุดที่จุด O แล้วลองกลางให้มันเท่ากับเส้นเดิม ให้มันเท่ากับจุดเดิม แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเอาวงเวียนไปจุดที่จุด B ทันไหม ไปกลางที่จุด B ปุ๊บวาดเหมือนเดิมเลย ให้มันไปทางด้านหลังจุด B นะคะ ส่วนโค้งอะลูก แบบนี้ค่ะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ อ่ะได้แล้ว ได้ยัง ได้แล้วนะ เกิดจุดอะไร C เสร็จยัง เสร็จแล้วคราวนี้นักเรียนดูนะ ครู จะกางวงเวียนให้มีขนาดเท่านี้ ดูนะคะ ดูก่อนนะ วงเวียนมา กางวงเวียนให้จากจุดของเส้นตัดอันนี้ ไปหาจุดของเส้นตัดอันนี้ค่ะ ทันไหม ทันไหมอ่ะดู ทันไหมลูก ได้นะ เรียบร้อยยัง ต่อมาเอาเข็มของวงเวียนไปจุดที่จุด C เข็มของวงเวียนไปจุดที่จุด C ยัง เสร็จแล้ววาดส่วนโค้งเลยค่ะ ตัดชึบ เห็นไหม ตัดกัน ทันไหมคะ ตัดยัง ตัดกันแล้ว ครูได้จุดอะไร
เอ
A เก่งมาก เสร็จแล้วทำไง ได้ครบทุกจุดแล้วค่ะ ลากเส้นใช่ไหม ลากเส้นใช่ไหม ลากเส้นค่ะ นักเรียนพยายามลากเส้นให้ผ่านจุดตัดนะลูก เสร็จแล้ว เรียบร้อย ยากไหม ยาก
ยาก วาดไม่ยาก อันนี้เขียนไม่ยาก
สองมุมนี้เท่ากัน เรียบร้อย ค้าง ใครเรียก ยากไหม
ยากตอนเขียน
ยากตอนเขียน